สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ที่น่าชื่นชมของพวกเราในโรงเรียนนะคะ
ไม่ที่เหลือคุณนะ
นั่นก็คือดูเลยค่ะ เพเก้า
อีกหาบอกบอกมันเบิ่งไป
เป็นสนามเด็กเล่นที่พวกเราแนะนำกันมาเล่นในวันนี้นะคะ ว้าว เอ้ยถ่ายมาทางนี้หน่อยสิ สนุกแข่งหลายเด้ บ่อึดแนวสิเลน
น้ำ
ว่าเข้ามาเล่นอันนั้นเป้าบอมเบ เชื่อ นี่คือของเล่นที่
ไปปั่นก็
นี่เลยค่ะต่อไปเป็น อะไรก็ไม่รู้ค่ะ เป็น ของเล่นที่เรามักจะมาเล่นกันตลอดเวลา โดยอยู่ที่อาคารป หนึ่ง ถึงป สาม นะคะ ว้าว ส่วนมากเราก็จะเล่นแบบนี้กัน อุ้ยเห็ดลิ้นจือ
โบแมน
แม่น
โบแมน
ถึงต้นไม้เจ๊ เบ
เออมีคนมา
เรายังจำได้เลยว่ามันทำอะไรนี่ สวัสดีจ้า พ่อแม่ พี่น้อง
ไม่ได้เลย
แม่น้อง
หันคือบอกว่า
ว่าไงเห็นเราไหม
พี่บอกอีพี่บอกเหมือน เอา
ต่อไปเลยค่ะ เรายังลืมอันนี้ไม่ได้
ตอบบอก
นี่คือของเล่นชนิดที่สองของเรานะคะสามเออสามค่ะ นี้ ส่วนมาก เวลาที่เรานั่งกินขนมเราก็จะมานั่ง เราก็จะมานั่งกินตรงนี้นะคะ
มานั่ง
โอ้ยเด้ซ้ายมานั่งกินขนมอยู่ ไปดูตัวอย่างที่สี่สวัสดีค่ะ
ต่อไปค่ะ เฮ้
นี่คือ โอ้ยเด้ซ้ายเป็นของเล่นชนิดที่สี่ เป็นของเล่นชนิดที่สี่ที่เรานั้นแนะนำกันมาจ้า โอ้ยโอ้ยยานกับแก โอ้ยโอ้ยยานกับแก มันมันอยู่ในห้องของเขานี่ละมันอยู่ทั้งเฮียนของเขา ไปไปไปชมกันเลย นี่คือของเล่นชนิดที่ห้า นะคะที่เราจะมาแนะนำกัน เราเล่นแหงหน่อย เราจะมาถ่วงน้ำหนักกันนะคะ
เบิ้ง
น้ำหนักตัวเราแรงมาก
ดึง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 
ดึงดึงดึง
พี่บอท้องเธอเลยเนาะ
ไปแนะนำสนิทที่โซ นี่คือของเหรียญซานิที่
พยาบาลสิประกาศ
เจ็ดของเฮาเด้อจ้า
โอ้ ยังก่อนพยาบาลแล้วประกาศ
มีแนวหมุนพร้อมเด้อมวนพร้อมเป็นแห้งก็ได้เป็นนอนตาย
ยังก่อน อ่านว่ายังกับพยาบาลแล้วมา
พยาบาลแล้วว่าหยังก็จ้านี่ อีหยังก็ว่า
ยังก็ว่า
อีหยังก็ว่า ก็บ่ฮู้สินะ <laughs> ไปของเหรียญชนิดที่แปดกันเลยนะจ้า จ้านี่คือชนิดที่แปดนะจ้าของ ชอบจินตนาการ คลิปนี้บ่ได้สำคัญต่อผู้ใดดอกจ้ะ เป็นคลิปของเล่นของคนมักจินตนาการ เอ้ยเด้ซ้ายมาเล่นของที่แปดกันนะจ้ะอันนี้บอบเบโบอยากเล่นเร็ว อันนี้เป็นอัน
โอ้ย
ที่เฮามักเล่นไล่จับกันนะจ้ะ
โอ้พี่ โอ้ยมันสิรู้แหม
เฮ้ยมึงมึง
หา
เฮ้ย มาเบิ่งดิจ้า จ้า เฮาก็ต้องไปชนิดที่
บอกว่าแดงนี้บอก
เก้ากันเลยนะจ้าเฮ้ยเดี๋ยวอยู่กันสวัสดีจ้า ข้าสวัสดีอีกแล้วนะอันนี้คือม้าหมุน ที่แห้งที่สุดในปราสาท
เออ ผู้หนึ่งเบียร์ไว้ผู้หนึ่งโดดให้
อันนี้
นานนานเห็นบ่
ต่อไป
นั่งแล้วทำกัน
อ้าว เขาอยากแล้วเขาอยากถือซากกันนะจ้า
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
สู้ไปเช้า
ยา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 หมุนมากยา
เฮ้ยเบลงไปสูลงลงลง
โดนพันโดน
หันเข้าไป
มันเป็นทหารดีๆนะซู
เจ๊เอ๋ ชนิดที่สิบชนิดสุดท้าย
เบื้องว่าสิลอง
ฮะ
ลองคนละทาง
เขาก็สิไปตรงนี้ถึกวัดกัดเบิดแล้ว บ่มีแนวเฮ็ดหยัง
อุ้ยคือหอนเนี่ย ผ่านผ่านลงทางนี้ผ่านผ่านลงทางนี้
โอเค
ตีลังกาลงตัว
เบอร์ไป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 
เฮาก็สิตีลังกา
ร้อนมาก
ลงกันเนาะอายจ้า
พันสิตีลงกาลัง
อู้ปลาเดี๋ยว เทปาก
ลังกาลงนะ
อันนี้นะจ๊ะเป็นชนิดสุดท้ายที่เฮาต้องการเล่นมากที่สุด
กำลังจะลงนะคะ ใช่ค่ะ เครื่องเล่นสุดท้ายคือ
โครงกระดูก อันนี้เฮาบ่ได้จับจัดจำกัดเด้อจ้ะ อันนี้เฮาสิแสดงโซ่
อยู่นะจะไปกินน้ำก่อน
อยู่โซ่เดียวแล้วจ้ะคือ
โอ้ยตะเกียง
เก่งไม่ปล่อยบ่ละ
เห็นกอกน
แต่
เห็นกอกน
กระบอกก้าวล่าใช่ไหม
ค่ะจ้า ค่ะสำหรับวันนี้เราจะก็ขอลาช่องจินตนาการไปแค่เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย